อึบ ว้า ข้าวแลงข่อยนะพี่น้อง บาดนี้ เห็นบ่นี่ อีหยังเหนียว เจ้าว่า ซุปมะเขือ ว้า วนเวียนเลยซุปมะเขือน่ะข่อย สิกินหยังเนาะ ซิมเบิ่ง แซ่บอะ กินซุปมะเขือนี่แหละ จั่งประหยัดดี ไปกินอาหารทะเลก็แพงโพด กินอาหารบ้านๆ ดีกว่า ประหยัด ไม่แพง ผักก็มีส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย มีแต่ผักเกษตรน่ะ ว่าเห็ดหูหลูบเนี่ย ใส่พริก ขั่วพริกใส่จักหน่อย ห้าหกหน่วยพุ้นละ หน่วยส่ำนิ้วมือ พริกจินดา ลองเบิ่งหั่นล่ะ ไม่เผ็ดไม่อร่อย เผ็ดหลายก็กินยาก โอ้ย กินข้าวมืดแหน่จักหน่อยมื้อนี้ เพราะว่าช่วงหัวค่ำพาคาไปรูดของอยู่ ว่าสิกินแต่ช่วงหัวค่ำพุ้นล่ะ หวานดี ซดเอาโลด ลืมทอดปลาหมึกพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ ไปเอาทอดปลาหมึกก่อน มาแล้ว มาแล้ว ทอดปลาหมึกแห้ง อันเขาเจ้าทอดไว้แต่ยามใดบุ เพิ่นกินบ่หมด วางไว้ไสวะ วางไว้นี่ เอ้า ส่ำนี้พอ เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวกินบ่หมดพี่น้อง เดี๋ยวกินบ่หมด โอ้ย หย่ำยากปลาหมึกก็ได้ หวานจ่วยๆ ผมมักกินซุปหน่อไม้ โอ้ บ่แม่น ซุปบักเขือผมมักกิน เพราะว่ามันหวานดี ว่าบักเขือยาวบ่เคยเอามาซุปบักเขือยาว เดี๋ยวสิลองเบิ่งจักมื้อ มันต้องเผาก่อนเด้เนาะ เขือยาวน่ะ เผาอ่อนๆ ตำ หมดบ่เนาะบาดนี้ คืออิ่มเนาะ เต็มที่ก็กินได้แต่ส่ำนี้ ส่ำนี้พี่น้อง กินหลายไปกว่านี้ก็อิ่มนะ กินได้ส่ำนี้ล่ะ สิไปยัดเอายัดเอาคือเพิ่นน่ะ โอ้ บ่ไหวหรอก ยอดผักเกษตรก็หมดแล้วล่ะพี่น้อง เด็ดอยู่บ่เซาจักเทื่อ เช้าก็เด็ด แลงก็เด็ด เด็ดบ่เด็ดหยังเด้ เด็ดมากินกับป่นปูป่นปลาน่ะ ปรุงนำบ่ทัน บ่แม่นสิได้เวลาอันสมควรแล้วบ่พี่น้อง กินข้าวหมดหลายปานแล้ว เอา คำนี้ก็พอละ คำสุดท้าย เนาะ อิ่มแล้ว